สรุปดราม่าดาราสาวอนาคตดับ แฟนเก่าแฉ ทิ้งลูกอุ้มบุญ และสั่งให้ทำแท้ง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับสรุปดราม่าอีกแล้ว สรุปดราม่าในวันนี้นะคะ เราจะมาสรุปในเรื่อง ดาราสาวอนาคตดับ แฟนเก่าแฉทิ้งลูกอุ้มบุญ แถมยังสั่งให้ทำแท้งนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังดราม่าดราม่านี้นะคะ เรามาทำความรู้จักกับดาราสาวท่านนี้ก่อนดีกว่านะคะ ดาราสาวท่านนี้นะคะ ชื่อว่าเจิ้งส่วง เป็นดาราชาวจีนนะคะ เข้าวงการตั้งแต่อายุ หก ขวบ เข้าวงการตั้งแต่เด็กเลยนะคะ จนเธอได้มารับบทแสดงเป็นซันชายในเรื่องรักใสๆหัวใจสี่ดวง ซึ่งเป็นเวอร์ชั่นภาษาจีนนะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ทำให้เธอโด่งดัง จากนั้นนะคะ เธอก็มีผลงานต่อเนื่องแล้วก็กลายเป็นขวัญใจของชาวจีนนะคะ และเรื่องต่อมาที่เธอโด่งดังนะคะ นั่นก็คือเรื่อง Love โอ ทู โอ หรือ Weiwei'sbeautiful นะคะ หรือเวยเวยเธอยิ้มโลกละลาย เจิ้งส่วงนะคะ มีแฟนคลับที่ค่อนข้างเหนียวแน่น มีผู้ติดตามในเหวยป่อนะคะจำนวน สิบเอ็ด ล้านคน แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็ ambassador เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สินค้าชื่อดังหลายตัว ด้านความรักนะคะ เจิ้งส่วงได้คบหากับนักร้องและก็นักแสดงชาวจีนหลายคน แต่ว่าเรื่องความรักนะคะ เจิ้งส่วงจะไม่ค่อยได้เปิดเผยมากเท่าไหร่ จนในที่สุดนะคะ ปี สองพันสิบแปด เจิ้งส่วงก็ได้คบกับจางเหิงนะคะ จางเหิงก็คือ director ทีวีสื่อจีนนะคะ ก็ได้บอกว่าจางเหิงเนี่ยนะคะ เป็นทายาทเศรษฐีต่อมานะคะ ทั้งคู่หลังจากที่คบหาดูใจกันนะคะ ทั้งคู่ก็ออกมาทำธุรกิจร่วมกัน หลังจากนั้นนะคะ จางเหิงก็ไม่ได้ไปเป็น director นะคะ ก็ออกมาดูแลธุรกิจส่วนตัว ในขณะที่จางเหิงกับเจิ้งส่วงนะคะ คบหาดูใจกัน จางเหิงทำหน้าที่แฟนที่ดีนะคะ ด้วยการไปรับไปส่งถือกระเป๋าให้แล้วก็สะพายกระติกน้ำนะคะทำเอาแฟนคลับนะคะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าจางเหิงไม่ควรมีคนเดียวบนโลกนะคะ ทั้งคู่นะคะก็กลายเป็นคู่รักคู่ขวัญกันนะคะ จนเป็นขวัญใจของวัยรุ่นในประเทศจีน แต่แล้วนะคะเมื่อเดือนธันวา สองพันสิบเก้า ที่ผ่านมานะคะ ก็ได้มีข่าวว่าทั้งคู่ได้เลิกรากันไป และทั้งคู่ได้เลิกรากันไปในช่วงเดือนกันยายน และข่าววงในนะคะ ก็ได้บอกว่าทั้งคู่จบไม่สวยเนื่องจากเลิกกันนะคะ ทางเจิ้งส่วงนะคะ ก็ได้ฟ้องศาลทางจางเหินนะคะ จ่ายเงินชดเชยเป็นจำนวนเงิน ยี่สิบ ล้านหยวน ซึ่งว่ากันว่านะคะ เงินนี้เป็นเงินที่ทางจางเหินนะคะ ยืมเจิ้งส่วงไปลงทุนธุรกิจในช่วงที่ทำด้วยกัน ทางศาลนะคะได้ตัดสินให้จางเหิงจ่ายเงินชดใช้ให้กับเจิ้งส่วงจำนวน ยี่สิบ ล้านวอน นอกจากนั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังได้อายัดทรัพย์ แต่ทางจางเหิงได้ยื่นอุทธรณ์ไปนะคะ เนื่องจากบอกกับทางศาลว่ามีหลักฐานใหม่ หลังจากที่ทั้งคู่เลิกกันนะคะ ชาวเน็ตนะคะ ต่างก็เห็นใจทางเจิ้งส่วง แล้วก็ออกมาขุดคุยว่าทางจางเหิงเนี่ยไม่ได้เป็นเศรษฐีจริง แต่ทางจางเหิงนะคะ ก็ไม่ได้ออกมาตอบโต้แต่อย่างใด จากนั้นนะคะ ก็ได้มีข่าวออกมาอีกว่าเงิน ยี่สิบ ล้านที่ทางเจิ้งส่วงฟ้องจางเหินไปนะคะ เนื่องจากจางเหิงนะคะ เป็นคนโกงบริษัทที่ได้ทำงานร่วมกัน จนไม่มีเงินจ่ายพนักงานและทางจางเหิงนะคะ ก็ได้หอบเงินไปใช้ชีวิตสุขสบายอยู่ที่อเมริกา จากที่มีข่าวออกมาว่าจางเหิงโกงเงินไป ยี่สิบ ล้านนะคะ ทางจางเหิงก็ไม่ยอมนะคะ ได้ออกมาปฏิเสธ และก็บอกว่าสาเหตุที่ต้องมาอยู่อเมริกานะคะ เพราะว่าจางเหิงต้องดูแลสองชีวิตน้อยๆ ทำเอาชาวเน็ตสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ สองชีวิตน้อยๆ นี่คือใคร เรื่องนี้นะคะ หลังจากที่โพสต์รูปสูติบัตรออกไปนะคะ คนก็งงว่าเอ๊ะ สองคนนี้ไปแต่งงานกันตอนไหน แล้วก็มีลูกกันตอนไหนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ชาวเน็ตได้เช็คไทม์ไลน์ของเจิ้งส่วงนะคะ ซึ่งยืนยันแน่นอนว่าเธอเนี่ยไม่ได้ท้องแน่นอน หลังจากนั้นนะคะ ชาวเน็ตก็ได้ไปขุดคุยที่มาที่ไปนะคะ ว่าเด็กสองคนนี้เกิดขึ้นมาได้ยังไง และมีที่มาที่ไปยังไง หลังจากที่ได้ไปขุดคุยแล้วก็ได้พบว่าทั้งสองคนนะคะ ได้ไปจ้างคุณแม่อุ้มบุญถึงสองคน ซึ่งเรื่องนี้นะคะ การอุ้มบุญนะคะ เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายของชาวจีน แต่ว่าทั้งคู่นะคะ ก็ได้ใช้ช่องโหว่จ้างให้คุณแม่อุ้มบุญนะคะ ที่อเมริกา จากนั้นไม่นานนะคะ เพื่อนของจางเหิงนะคะ ก็ได้ปล่อยคลิปเสียงออกมาอีกนะคะ คลิปเสียงนี้นะคะ เป็นคลิปเสียงระหว่างพ่อแม่ของจางเหิง แล้วก็พ่อแม่ของเจิ้งส่วงนะคะ และก็มีเสียงของผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็เชื่อว่าเป็นเสียงของเจิ้งส่วงนั่นเองค่ะ คลิปเสียงนี้นะคะ เป็นคลิปเสียงที่เกิดขึ้นในช่วงที่จางเหิงกับเจิ้งส่วงนะคะ เลิกกันแล้ว ทั้งสองครอบครัวนะคะ จึงมาเจรจากันว่าจะทำยังไงกับคุณแม่อุ้มบุญและเด็กที่จะคลอดออกมานะคะ ในเมื่อทั้งคู่ไม่ต้องการเด็กแล้วและคุณแม่อุ้มบุญนะคะ ในขณะนั้นนะคะ ก็กำลังตั้งท้องได้ถึงเจ็ดเดือนแล้ว ทางพ่อของเจิ้งส่วงนะคะ เสนอว่าให้คลอดแล้วก็ทิ้งเด็กไว้ที่โรงพยาบาลนะ ส่วนทางพ่อของจางเหิงบอกว่าเราจะทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่ามันผิดกฎหมายนะคะ ส่วนอีกฝ่ายก็ไม่ยอม ก็อยากให้คุณแม่อุ้มบุญนะคะทำแท้งแต่ว่าทางจางเหินนะคะ ไม่ยอมเพราะว่าคุณแม่อุ้มบุญนะคะ อุ้มบุญไปได้ถึงเจ็ดเดือนแล้ว เรื่องนี้นะคะ ชาวจีนดราม่ากันสุดๆ เพราะเนื่องจากเสียงที่อยู่ในคลิปนะคะ ที่เชื่อว่าเป็นเจิ้งส่วงนะคะ พูดว่าเธอรำคาญเรื่องนี้เต็มทีแล้ว แล้วก็โกรธจางเหิงมาก เธอนะคะไม่พร้อมที่จะเลี้ยงเด็ก แล้วก็บอกให้ทำแท้งไปตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนี้นะคะ ปาเข้ามาเจ็ดเดือนแล้วก็ไม่สามารถทำแท้งได้แล้ว จากนั้นนะคะในคลิปเสียงนะคะ ทั้งสองครอบครัวก็ได้ เจรจากันเรื่องการหาองค์กรนะให้คนมารับเลี้ยงเด็กนะคะ เนื่องจากว่าทั้งคู่ไม่ต้องการเด็กแล้วนะคะ แล้วก็ถึงจะมีค่าใช้จ่ายสูงแค่ไหนนะคะ ทางเจิ้งส่วงก็ยอมที่จะจ่ายค่ะ ทั้งหมดที่เจิ้งส่วงพูดนะคะทำเอาชาวจีนผิดหวังเป็นอย่างมากนะคะ ทั้งในเรื่องภาพลักษณ์ของเธอนะคะ ที่เป็นคนสวยใสนะคะ จิตใจดี แต่เรื่องนี้นะคะทำเอาชาวเน็ตรับไม่ได้ แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคุณแม่ที่ใจดำนะคะ ทอดทิ้งลูก แถมยังจะให้ไปทำแท้งอีก ชาวจีนนะคะ ก็เลยประกาศที่จะเลิกสนับสนุนเธอค่ะ จากนั้นนะคะเป้าหมายก็เปลี่ยนไปนะคะ จากจางเหิงนะคะ ก็กลายเป็นเจิ้งส่วงนะคะ ทัวร์ก็ไปลงยังเจิ้งส่วงบอกว่าเป็นครอบครัวที่ใจดำนะคะทำเหมือนเด็กเป็นลูกหมาลูกแมวไม่เหมือนครอบครัวจางเหิงนะคะ ที่ยังรู้จักผิดชอบชั่วดี ทางเจิ้งส่วงนะคะก็เก็บตัวเงียบไม่ได้ออกมาพูดใดๆนะคะ ทางแฟนคลับนะคะ ต่างก็พากันเทแล้วก็แอนตี้ จากเป็นแฟนคลับที่รักนะคะ ก็กลายเป็นแอนตี้แฟนไปในทันทีนะคะ ส่วนอีกบางกลุ่มก็ยังบอกว่ายังอยากจะรอฟังจากปากของเจิ้งส่วงนะคะ ว่ามีที่มาที่ไปยังไงส่วนทางแบรนด์สินค้านะคะ ต่างก็ทยอยลบรูปภาพที่เจิ้งส่วงเป็นพรีเซนเตอร์ ก่อนที่จะเกิดข่าวฉาวนะคะ ก่อนหน้านี้ เก้า วันนะคะ ทาง Prada นะคะ ได้เซ็นสัญญากับเจิ้งส่วงนะคะ ให้เป็น ambassador ของแบรนด์นะคะ จากมีข่าวนะคะ ทาง Prada ก็ได้ปลดเจิ้งส่วง แล้วก็ยกเลิกสัญญาทันที ชาวเน็ตหลายๆคนนะคะ ก็เลยมอบฉายาให้เจิ้งส่วงว่า The Devil wear Prada นะคะ นั่นก็แปลว่านางมารสวมปราด้านะคะ ชื่อนี้นะคะเป็นชื่อของหนังฮอลลีวูด จากที่ถูกกดดันนะคะ ทางเจิ้งส่วงนะคะ ก็ได้ออกมาอธิบายผ่านเวยปอนะคะ ซึ่งก็ได้ปิดคอมเมนต์ไป เธอ ได้ออกมาพูดว่าเธอเสียใจนะคะกับเหตุการณ์นี้ แล้วก็เสียใจมากที่นำความลับของเธอนะคะมาเผยแพร่และยังบันทึกเสียงสนทนาเพื่อแบล็กเมย์เธออีก และตัดมาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเธอยืนยันนะคะว่าเธอเคารพกฎหมายของประเทศจีน ไม่ว่าเธอจะอยู่ในต่างประเทศหรือในประเทศก็ตาม จากการที่เจิ้งส่วงนะคะออกมาแถลงนะคะ การแถลงครั้งนี้นะคะ เจิ้งส่วงไม่ได้พูดถึงลูกแต่อย่างใดนะคะทำให้ทัวร์ลงหนักกว่าเดิมอีก เนื่องจากว่าชาวจีนนะคะ บอกว่าเธอไม่ได้รู้สึกสำนึกผิดแต่อย่างใด แถมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องลูกอีก ขาดความรับผิดชอบในฐานะแม่และก็ในฐานะมนุษย์อีกด้วย หลังจากเจิ้งส่วงนะคะออกมาแถลงการแล้วนะคะ อนาคตของเจิ้งส่วงนะคะ ก็ได้ดับวูบลงไปเลย มีการเรียกคืนรางวัลที่มอบให้เธอต่างๆมากมายนะคะ แถมทางรัฐบาลนะคะยังออกมาแถลงอีกว่ากระทำของเจิ้งส่วงนะคะให้เคารพกฎหมายจริยธรรมไร้ความรับผิดชอบและล่าสุดนะคะคณะกรรมการวิทยุโทรทัศน์ของจีนประกาศแบนเจิ้งส่วงอย่างเป็นทางการโดยระบุว่าไม่สามารถให้โอกาสและพื้นที่แก่คนที่มีพฤติกรรมเลวร้ายขาดคุณธรรมจริยธรรมมาปรากฏในสื่อนะคะทำเอาซีรีส์ที่รอถ่ายทำแล้วก็รอฉายนะคะที่มีเจิ้งส่วงอยู่ในเรื่องนะคะต่างก็พากันปั่นป่วนและอาจเป็นไปได้นะคะว่าทางเจิ้งส่วงนะคะจะโดนฟ้องทางกฎหมายอีกด้วยค่ะ แต่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะก็มองว่าทางฝ่ายชายก็ผิดเช่นกันเพราะว่าใช้วิธีที่เลวร้ายนะคะทำลายเจิ้งส่วงโดยจงใจที่จะบันทึกเสียงเพื่อจะเอามาแบล็กเมล์นะคะเพื่อทำร้ายชีวิตของเจิ้งส่วง และนี่นะคะก็คือสรุปดราม่าดาราสาวชีวิตดับนะคะที่แฟนเก่าแฉเรื่องการทำแท้งแล้วก็เรื่องการอุ้มบุญนะคะใครที่ชอบคลิปสรุปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ